ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ ที่เข้ามารับชมผมไอ้จาก Channel นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกมมายคาฟยิงปืนนะฮะอีกแล้วเนื่องจากว่านะฮะ มายคาฟยิงปืนเนี่ยเขาอัปเดตใหม่นะผมก็เลยต้องมาเล่นนะอ่า ถือว่าเป็นภาคที่สองแล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ ฉันกดแล้วนะ นะช่วงแรกๆมันจะแหลกนิดหน่อยนะฮะโอเค โอเค เกราะ ใส่ นะเหมือนเขาจะตอนแรกเขาจะให้เราเล่นออนไลน์ แบบภาคนั้นยังไงอย่างนั้นเลย อ่า โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปแจมกัน อ่ามาแล้ว โอเค โอเค เตรียมตัวเตรียมตัว โอเคมา เพราะทีมนี้ได้คนโหดอย่างเรานะอ่าชมตัวเองไว้ก่อน นี่ไปหนึ่ง เอาไปอีกหนึ่งไปไปอีกหนึ่ง ได้แล้วหนึ่งอะ โอเค เอ้ย ยิงมันนะยิงมัน ช่วงแรกผมอัดกากๆหน่อยนะก็ ขออภัย นี่ไง นี่ไง ถอยไปเพื่อนแน่ โอ้เหมือนฝั่งนู้นมีคนโหดนะเอ้ยเดี๋ยว เห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น เห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น เออเดี๋ยวเราบุกไปฐานมันก่อนนะโอเค ระเบิดไปเคลียร์ก่อน โอ้โห มาอยู่แค่นี้ เข้าไปเคลียร์ ปัดโถ อ่า นะเข้าไป ฮึบ โอเคฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปขึ้นที่บอลลูนดีกว่า เอ้ย กำ ช่างแม่งเถอะ เฮ้ย นี่ นี่ เอ้า กำ โอ้ เพื่อนซิล โอเค สองกล้อง สองกล้อง เอ้ย เพื่อนซิลอีกแล้ว เดี๋ยวดูกัน โห เพื่อนไปอยู่ที่เรือหมดเลย อยู่ด้วยสิเพื่อน เราขออยู่ด้วยคน อ๋อ มันจะเกิดแถวๆนั้นฮะ โอเค นั่น อยู่นั่น ยิงมาเลย ยิง โห เพื่อนซิลนะ ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ชนะด้วยกัน เอ๊ะ ใครยิงเพื่อน ใครยิงเพื่อน อุ้ย อยู่ไหน โอ้โห บอลลูน ไม่เป็นไร ชนะ ไม่ ไม่ค่อยได้ฆ่าฆ่าใครเลยนะ หงุดหงิดโว้ย เวลสองอะ เวลสอง ปืนไฟกับปืนระเบิด เดี๋ยวเราไปดูในช็อปก่อนนะ เออ เดี๋ยวดูก่อน ของอัปเดตนี่มีอะไรมั่งเนี่ย เอ้ย ทำไมของอัพมันคุ้นตาหมดเลย อ๋อ มีปืนนี้เข้ามา โอเคฮะ มาเล่นต่อกันเลย อ้าว อีอีมิมิ อีอีมิมิ ซิวอีกแหละ เกลียดมากนะ จริงๆ เอ้ยเดี๋ยว จริง มันอยู่แถวๆนั้นอ่ะ นั่นไง นั่นไง เฮ้อ เพื่อนได้แดกอีกแล้ว เราไม่เคยได้แดกกับเพื่อนเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปใกล้ๆฐานแม่งดีกว่า จะได้เห็น เอ้ย เหมือนนั่นไม่ใช่เพื่อน ไม่น่าจะใช่เพื่อนนะนั่นน่ะ เฮ้ยยิงยิงยิง เอ้ยโดมันหลบหลังกระท่อม โอ้เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลย เมื่อกี้มีคนโทรมานะ โอเคก็ นะเขาโทรมาผิด อืมกูก็ยังจะแถไอ้นั่นแหละเนี่ยกู แต่เราต้องไปบุกแล้วฮะ นี่ไง นี่ไง โดน นายจะซิวเราทำไมน่ะ โอ้เพื่อนชอบซิวนะ ไม่รู้เป็นเป็นอะไรชอบกินปลาซิวเหรอ อืม อืมพูดแล้วก็อยากกิน น้ำลายไหลเลย อืม เดี๋ยวก่อนนะ นี่ ยิงยิงยิง ยิงยิงสิยิงสิ อุ้ย โดนถึงตัวเองเลย เตะ โอเค ชนะฮะ สองแมตช์ติด ฮึบ โอ้ตาย เย่ ชนะ ไม่ได้เงินเพิ่ม กำ โอเค โอเคฮะ อ่าโอเค อุ้ยมี มีอันนี้ด้วยนะฮะ อ่า มาจับของขวัญก่อนเลย อยู่ดีจะได้อะไร ไม่เอา ตัว อ่านะฮะ เกลียดที่สุดเลย เออเงิน แจ๋ว สิบบาทนี่แจ๋ว เพชรเพชรเพชรแจ๋ว อ่าได้มาอีกห้าเพชร น่า ได้เงิน อู้แปดสิบ โอ้โห เพิ่มมาตั้งห้าสิบกว่า เอ้ยเกือบได้หน้ากากแล้ว จะจับได้อีกนะ เขียนสกินเหรอ อ่านะ โอเค เฮ้ย โอ้โห เกือบได้ปืนนั้นแล้ว โอ้แปดสิบ โอ้ แปดสิบซื้อได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย อุ้ย นะ เดี๋ยวเราต้องพิจารณาไต่ตรองให้ดี เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้นะ ปืนนี้ มันแรงดิ โอเค สิบหกบาท เอ๊ะ ได้ไรอ่ะ อุ้ย ได้เพิ่มอีก เดี๋ยวเราจะ โอเคฮะ ก็ขอตัดคลิปไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ ใน part หน้านะ เป็นไงบ้างนะสำหรับเซิร์ฟนี้ เอ้ยสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ